สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงวัตถุมงคล ต่างๆของหลวงพ่อนะครับ มีดหมอเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลอันดับหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อให้กับท่าน แล้วก็เป็นสุดยอดของเครื่องรางที่มีพุทธคุณสูงที่สุดนะครับในบรรดาเครื่องรางทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น มีดหมอ ตะกรุด นะครับผ้าประเจียดเบี้ยแก้ นะครับ ปลัดขิก อะไรพวกนี้นี่ มีดหมอเนี่ยถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่ครอบจักรวาลที่สุดเลย นะครับเนื่องจาก ใช้ถอนแก้กันได้นะครับ อย่างเล่มนี้นี่ถือว่าเป็นเล่มแรกนะครับตั้งแต่ที่ผมเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ ก็ได้เล่มนี้มาบูชา นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ พอดีไปปิดล็อกเก็ตเขานะครับตกลงกันไม่ได้นะครับก็เลยถามหามีดหมอเขามีนะครับและเล่มนี้เขาก็เปิดมา ต่อเป็นชั่วโมงไม่ลงนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาไปก่อนนะครับเพราะตอนนั้นไม่รู้ว่าจะหา ได้จากที่ไหนนะครับ แต่พอมาศึกษาจริงถึงรู้ว่าเนี่ยก็คือ เป็นมีดวัด ออกปีหกสิบนะครับ ต่อโค้ดตัวพระ นะครับเป็นมีดวัดออกปีหกสิบถือว่าเป็นมีดที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็บูชาเรื่อยมาแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมาย นะครับ ดังนั้นนี่ใครที่ นะครับอยากจะ หาวัตถุมงคลมีดหมอไว้ใช้เนี่ยครับบางท่านเนี่ยศึกษาหลวงพ่อเดิมดูคลิปแล้ว ดูแล้วดูอีกหาดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับแต่บังเอิญส่วนตัวแล้ว เช่าหาได้ในประมาณหลักพันหลักหมื่นเนี่ย นะครับอย่าไปหวังนะครับว่าท่านจะฟลุกได้วัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิมในราคาหลักพันหลักหมื่น ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ อย่างไม่ได้ก็ต้องมีเกือบเกือบสองแสนแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นนี่หลายๆท่านเนี่ย ที่รู้ตัวก่อนเนี่ยเขาก็จะหันมาเก็บวัตถุมงคล มีดหมอของเกจิท่านอื่น นะครับที่เป็นสายเดียวกัน ก็อย่างจะมีหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับในปัจจุบัน นะครับ แต่ถ้าเอาเป็นแบบสายที่ณตอนนี้นี่ พึ่งพาพุทธคุณได้จริงนะครับประสบการณ์เยอะที่สุดเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมคิดแค่ว่า นะครับมีดหมอเนี่ยก็จะเป็นของ หมอผีหมอธรรม ไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ หรือบูชาก็แค่ขึ้นหิ้งไว้ ไว้ใช้ในในเรื่องของการถอนแก้กันซึ่งถ้าไม่เกิด เรื่องขึ้นมาก็คงจะไม่ได้ใช้ประมาณนี้แต่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับ มีดหมอเนี่ย สามารถขจัดปัดเป่า อะไรๆได้หลายอย่างเลยนะครับที่ไม่ดีนะครับอย่างเราเนี่ยเราบูชาไว้บนหิ้งที่บ้านก็ได้นะครับกราบไหว้สวดมนต์ นะครับสิ่งไม่ดีเนี่ยจะไม่เข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับเรานะครับ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอย่างร้านค้าร้านขายเนี่ย นะครับ ทำเลดีขายของ สินค้าเนี่ยดีนะครับแต่ทำไม ขายแบบติดๆขัดๆนะครับอาจจะมีสิ่งไม่ดี ก็ได้นะครับ ที่มารบกวน แล้วก็มีวัตถุมงคล ดีๆโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยครอบจักรวาลที่สุดแล้วนะครับขึ้นหิ้งไว้ นะครับเพื่อนๆก็จะนะครับ ก็ก็ที่จะกระจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะครับทำให้เพื่อนๆขายของดีได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ นะครับหลายๆท่านก็พิสูจน์มาแล้วนะครับ ทางร้านนี่มีวัตถุมงคลมีดหมอ ทั้งมีดวาระพิเศษหายากๆแล้วก็มีดวาระปกติวัดสร้างเองประจำปีนะครับแล้วก็มีให้เพื่อนๆได้ เช่าหาบูชากันนะครับ นี่เลยนะครับมีดหมอของ หลวงพ่อเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับแต่ที่ยังไม่มีนี่แนะนำนะครับ ให้บูชา ติดบ้านติดรถ ติดตัวครับเล่มเล็กๆเนี่ยนะครับอย่างห้านี้วันนี้นี่ถ้า ออกนอกบ้านเนี่ยนะครับถ้าตำรวจค้นเจอก็ถือว่าเป็นอาวุธนะครับ อาจจะโดนยึดไปก็ได้นะครับยิ่งเขารู้ว่าเป็นของหลวงพ่อพัฒน์แล้วเนี่ยอาจจะยึดไปก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้คืนนะครับ ดังนั้นนี่ตอนนี้เขาหากันอยู่นะครับแต่อยากจะเช่าบูชาของแท้ๆ พุทธคุณ สูงๆครอบจักรวาลเนี่ยนะครับก็เชิญที่ร้านได้นะครับประสบการณ์เนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ต้องห่วงเลย มีดหมอสายนี้นี่ นะครับถอนแก้กันได้ดี นะครับ จากคำบอกเล่าของลูกค้าที่เช่าหาไปเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่ชอบโอ้อวด นะครับเขาได้ของดีไปนี่เก็บเงียบนะครับไม่เคยทักมาที่จะขายคืนหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแต่เพียงแต่เขาไม่เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง ส่วนท่านที่ คุยกันสนิทเป็นคนที่ชอบแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับก็จะเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังเยอะเลยนะครับแล้วก็จะกลับมาเช่าหาซ้ำๆไปนะครับตอนนี้เราเกิดทันยุคของท่านนะครับยังได้เห็นท่านอยู่ นะครับแล้วก็ได้สามารถที่จะเรียนรู้เก๊แท้ ชี้ขาดได้นะครับมี เซียนที่ เกิดทันนะครับรู้ตำหนิ ลายช่างมีดโค้ด ต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นนี่ก็อย่าให้พลาดนะครับ ควรจะเริ่มศึกษาได้แล้วนะครับเพราะว่า วันหนึ่งเราก็จะมานะครับเสียดายเหมือน หลวงพ่อเดิมแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ นะครับบรรพบุรุษของเราอาจจะเกิดในยุคนั้นแต่ไม่ได้เก็บไว้ให้ลูกหลานเลยนะครับต้องไปเช่าหาราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ แล้วก็นายฉาก็ ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับบางท่านเนี่ยเขามีประสบการณ์นะครับก็คือมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเป็นของตระกูลเขาเลยนะครับเขาไปรบ นะครับได้เป็นทหารผ่านศึกด้วยนะครับแล้วไปรบมาเนี่ยโดนระเบิดแบบ ตกแบบใกล้ๆเลยนะครับเละกันแน่นอนนะครับแต่ มีดเล่มนั้นเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยทำให้เขารอดนะครับและในปัจจุบันเนี่ยเขาก็สืบทอดกันมาเขาก็ไม่ขายเลยนะครับเป็นมีดเล่มเล็กๆพกติดตัวได้นะครับนี่คือประสบการณ์นะครับส่วนของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเยอะนะครับเยอะจริงๆนะครับ ต้องมีแบบนี้เลยถึงจะเรียกว่าเด็ด
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน